สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เชิญทานข้าวด้วยกันนะคะ อืม มีเสียง มาเมียวด้วยค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างทานเป็นอาหารกลางวันก็จะเป็นแกงส้มนะคะ แกงส้ม อันนี้อุ่นมันก็เลยเป็นสีนี้ค่ะ แกงส้ม แกงส้มชะอมกุ้ง แล้วก็ใส่ ดอกขิดนะคะ ผักขิด บ้านเราเรียกว่าผักสลิด ผักสลิด <laughs> ผักสลิด ผักสลิดนะคะ แล้วก็หมึกกระตอย ทอดหมึกกระตอยค่ะ อีกอันหนึ่ง จริงๆก็ วันนี้จริงๆว่าจะทำน้ำพริก ว่าจะตำน้ำพริก แต่ว่ามะนาวไม่มี มะนาว โอ้ มะนาวไม่เป็นนะ ไม่ได้ไปเก็บมะนาวมา มะนาวจากสวนบ้านคุณครูไม่มีนะ มีแต่พริก ก็เลย อดนะคะ ว่าจะตำน้ำพริกกะปิกิน ก็เลยไม่ได้ตำ ก็เลยทานเท่านี้ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นข้าว หอมมะลิผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ที่ดีมีประโยชน์ค่ะ ก็เป็นข้าวที่มีประโยชน์ แล้วก็แกงส้มค่ะ แกงส้ม อร่อยอร่อยนะคะ ชะอมกุ้ง ใส่ผักสลิดได้ค่ะ ผักบ้านเราเรียกผักขิด ผักขิด ดอกผักขิด แต่ว่าเป็นภาษาไทยเรียกว่าผักสลิดเนาะ แล้วก็อันนี้คือหมึกกระตอยนะคะ หมึกกระตอยทอด คุณครูต้องทานน้ำแดง เพิ่มน้ำตาลให้ตัวเองก่อน ถ้ามันเหนื่อยก็จะ ทานน้ำแดงนะคะ อันนี้ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวอาหารกลางวันเป็นมื้อสำคัญของทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมทาน ข้าวด้วยนะคะ ทานข้าวกลางวัน อิ่มแล้วค่อยไปทำงานกันค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนล แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ขนมตาลอิ๋งอิ๋งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูได้ทำ ช่อง อันนี้กำลังฝึก แต่ยังไม่ได้ตัดต่อเป็นวิดีโอ ไม่ได้ตัดต่อเนาะ เป็นวิดีโอม้วนยาวเลยนะคะ อืม ได้ยินเสียงแมว แมวออกไป ข้างนอก เขา เขาบอกแม่นะ ก่อนเวลาเขาจะไปขึ้นหลังคาก็จะ บอกเราหลายครั้ง แต่เป็นภาษาของเขานะ แมว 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 แล้วก็ กำลังทานข้าวเราก็ไม่ได้สนใจเนาะ พอไม่สนใจก็ขึ้นหลังคาไป พอขึ้นหลังคาไปเราก็บอกว่า เอ้าไปทำไมอ่ะ ลงมาก่อน ก็ลงมาใหม่นะ ลงมาแล้วก็มาร้องเงี้ยวเงี้ยว แม่ไม่สนใจขึ้นไปแล้ว ค่ะตามภาษาแมวค่ะ เขาเป็นแมวจรนะคะ คุณครูก็มาดูช่วงกลางวันให้ อ่า หาอาหารหาอะไรให้เขาทาน แต่จริงๆก็วางไว้ก็ได้ เขาเขาทานอาหารเม็ด นะคะ แต่ว่าก็มาดูว่าเขาอยู่ยังไง แล้วก็มาทานอาหารกลางวันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันในไลฟ์หน้า พบกันในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ